สวัสดีค่ะ วันนี้พัชชาจะมาชวนเพื่อนๆทำพุดดิ้งจากเมล็ดเจียกันนะคะ เป็นขนมหวานคลีนเพื่อสุขภาพ ทำง่ายๆ ไม่มีขั้นตอนยุ่งยากค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมวิธีการทำ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พัชชาด้วยนะคะ ก่อนอื่นเราจะผสมนมกับเมล็ดเจียให้เข้ากันก่อนนะคะ โดยเราจะใช้นมสดจืด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็เมล็ดเจีย สี่ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำผึ้ง สองช้อนโต๊ะนะคะ ใครไม่ชอบหวานไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ หลังจากที่คนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะนำไปพักไว้ในตู้เย็น ใครจะพักไว้ สามถึงสี่ ชั่วโมงหรือข้ามคืนเลยก็ได้นะ ส่วนของพัชชา พัชชาจะพักไว้ข้ามคืนค่ะ ได้เวลาแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมผลไม้ที่เราชอบนะคะ เมล็ดถั่วธัญพืชอะไรต่างๆนะคะ ใส่ไปเลยค่ะทุกคน เตรียมได้เลย ใครชอบอะไรก็จัดตามนั้นเลยนะคะ พัชชาก็นำเมล็ดเจียที่แช่ไว้ข้ามคืนนะคะ ออกมานะ ดูนะคะทุกคนมันจะได้ลักษณะแบบข้นๆหนืดๆนะคะ นำออกมาจากตู้เย็นแล้วก็คนๆเขาให้เข้ากันอีกสักนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาจัดใส่ถ้วยกันเลยค่ะ แบ่งเมล็ดเจียที่เราแช่ไว้นะคะ ใส่ถ้วยในปริมาณที่เท่าๆกันนะคะ ใครจะจัดเป็นสองที่หรือสามที่ก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกตามสะดวกเลยค่ะทุกคน มาค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็นำผลไม้นะคะ ธัญพืชหรือเมล็ดถั่วที่เราเตรียมไว้นะคะ จัดเรียงลงไปเลยค่ะ ท็อปปิ้งลงไปเลยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ จุกๆในปริมาณที่เราชอบเลยนะคะ เมื่อแต่งหน้าพุดดิ้งของเราด้วยผลไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะโรยด้วยเมล็ดถั่วหรือว่าธัญพืชต่างๆที่เราเตรียมไว้ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ หน้าตาออกมาน่าทานเลยทีเดียวนะคะ เป็นขนมหวานคลีนเพื่อคนรักสุขภาพจริงๆค่ะ จะทานเป็นอาหารเช้านะคะ ทานเวลาเช้าหรือว่าทานตอนเย็นหรือว่าทานเป็นอาหารว่างก็ได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจคนรักสุขภาพนะคะ สำหรับวันนี้พัชชาขอตัวบ๊ายบายก่อนค่ะ Enjoy!